สวัสดีครับมาฮานอยนะครับมัดสามนอยนะครับสามนอย วันนี้ลงให้สามตัวอย่างเดียวนะครับเน้นสามตัวนะครับผม เจ็ด พอคอ นะครับ เน้นสามตัวนะครับ เอาสามตัวอย่างเดียวนะครับผม เก้าศูนย์เจ็ด ห้าหกศูนย์ ห้าสามเจ็ด นะครับ ชัดไหมครับ งวดที่แล้วนะครับแตกสามตัวนะครับงวดที่แล้วนะ ของ V นะครับผม นะครับตัวเน้นนะ ก็ติดไว้บ้างนะครับผมติดไปบ้างนะครับติดไว้ทุกตัวนะครับสามสามนอยนะครับ รูดสามนอยนะครับผม ขอให้แตกอีกนะครับเมื่อวานได้แตกแตกบ่อยนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับผม สูตรนี้เดินดีนะ อย่าทิ้งนะครับผมติดไว้ห้าบาทสิบบาทนะครับสามนอยนะครับผม ติดไว้ห้าบาทสิบบาทงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็แตกนะครับ แตก V นะครับผมสามนอยนะครับผมแตก V นะ นี่นะครับ สองสามแปดนะครับผมสองสามแปดนะ สองสามแปด แตก V นะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้แตกอีกนะ วันนี้ลงให้เฉพาะ วันนี้ลงให้เฉพาะ สามตัวนะครับผมเล่นสามตัวไปเลยนะ ใครอยากแยกนะครับใครจะคัดออกก็ตัดตัดได้นะครับเก้าหก เก้าสองหกสองนะครับผม ตัดได้นะ เฉพาะตัวเด่นนะครับแปดหก แปดสอง หกสองนะครับ ตัดเล่นได้นะครับสามหน่อยนะครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะ ใคร อยากเข้าไปดูไลฟ์สดก็เดี๋ยวปักหมุดเพจไว้ให้นะครับ ปักหมุดเพจไว้ให้นะเข้าไปติดตามได้เลยนะครับในเพจอภัยนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ